สวัสดีค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระราชินี ทอดพระเนตรการแสดงโขน มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ รอบปฐมทัศน์ ตอน สัตยาพาลี สืบสานพระราชปณิธาน พระพันปีหลวง ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย วันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสามนาที ทั้งนี้การแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เรื่องรามเกียรติ์ ตอนสัตยาพาลี จะจัดแสดงขึ้นในวันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย บัตรราคา สองพัน บาท หนึ่งพันแปดร้อย บาท หนึ่งพัน บาท แปดร้อย บาท และ หกร้อย บาท รอบนักเรียนราคา สองร้อย บาท จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์